Row นะคะ เวลาที่เจสเกี่ยวนะคะเจสจะเอาสองข้างเนี่ยเกี่ยวเข้าไปในอันเดียวเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าเกี่ยวแบบนี้แล้วหนักไป สามารถจับอย่างนี้แล้วดึงได้เหมือนกัน เดี๋ยวดูสาธิตจะสาธิตอันแรกก่อนนะคะ เวลาถ้าทำข้างซ้ายนะคะ เท้าซ้ายจะเหยียบบนแผ่นไม้ มือขวา คือเครื่องนี้นะคะ เวลาที่ลงน้ำหนักเราต้องลงน้ำหนักที่2ที่ ไม่อย่างนั้นมันจะไอ้นี่ได้นะคะ มันอาจจะพับตัว แต่ว่าปกติแล้วคือดึงเฉยๆอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วมันไม่พับอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าเราแค่เหมือนแบบยันให้มันเหมือน stable มากขึ้นนะคะ เอามือจับข้างนึงไว้ เท้าเหยียบข้างนึง เท้าเหยียบแน่นเลยนะคะ หายใจเข้านะคะ หายใจออก ดึง เข้า ออกมองไปข้างหน้านะคะ หลังตรงเลย แนวเดียวกับสันคอนะคะ หายใจออกตอนดึงนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ไหวนะคะ เป็นเส้นเดียวแบบนี้นะคะ เราไม่ต้องเสียบอีกข้างหนึ่ง เป็นยางดึงเส้นเดียวเลย หายใจเข้า เวลาที่จับคือจับให้แขนตึงเลยนะคะ หายใจออก แล้วก็ดึงค่ะ หายใจเข้านะคะ หายใจออก เข้า ออก เข้า ออก